สวัสดีตอนเช้าจากอังกฤษจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะพามาชมสวนน้อยกลอยใจของ ส้มกับพี่รอนนะจ๊ะ ในช่วงนี้ที่สระ ปลาก็เข้าฤดูผสมพันธุ์จ้า เห็นไหมจ๊ะ สุดยอด ดีจัง ดีใจจังเลยจ้า จะได้ลูกปลาเพิ่ม ลูกปลาก็มีแล้วก็ลูกอ๊อดก็มีนะจ๊ะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้ส้มเห็นลูกอ๊อดเยอะมาก กำลังมีขาหลังจ้ะ ขาหน้ายังไม่มี เขากินอาหารปลาด้วยละจ้ะ แต่ช่วงนี้ยังไม่เห็น เดี๋ยวถ้าเห็นเขากินอาหารปลาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ เพื่อนๆได้ชมจ้า โอ้ ปลาในฤดูผสมพันธุ์ สุดยอดเลยจ้า ส้มก็ใช้เครื่องมือถือเก่าจ้า เครื่องใหม่ของส้ม เครื่องมือถือใหม่ เอาไปซ่อมอยู่จ้า เครื่องเก่าอันนี้ก็จะกระโดดหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ขอโทษจ้า ต้นบัวก็ กำลังแตกใบสวย ดอกไม้ สีม่วง สีชมพูสีเหลืองก็แข่งกันสวยจ้าเพื่อนๆ ส่วนดอกกุหลาบสีเหลืองนี้ ส้มซื้อมา5 ปีแล้วละจ้าต้นละ25 ปอนด์ เขาก็สวยอยู่2 ปี แต่มาช่วงนี้ไม่สวยจะเสียดายตังค์มาก ตั้ง25 ปอนด์ ก็ไม่รู้เป็นอะไร ถ้าส้มซื้อมาเขาจะไม่ค่อยสวย ต้นจะไม่ค่อยงาม ปลูกแล้ว ตอนที่ซื้อมาก็งามดีจ้ะ แต่พออยู่กับส้มนานๆไปก็ไม่งาม แต่ถ้าเอามาปลูกเอง หรือเพื่อนๆและ ครอบครัวให้มานี่จะเกิดขึ้น จะเกิดอย่างงามเลยจ้ะ หรือไม่ก็เกิดเอง ก็จะงามมากๆเลยจ้ะ แต่ถ้าซื้อมาทีไรก็อยู่ไม่ทนจ้ะเพื่อนๆ ส้มก็ไม่เข้าใจว่า เป็นอะไร ขออัปเดตให้ชม ไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ว่าเป็นยังไงบ้าง ลุงก็ซักผ้าตากผ้าอยู่จ้ะ เสียงนก เสียงนกในสวนก็สุดยอด แดดดีๆแบบนี้ตากผ้าได้ แห้งไวมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ 4-5 ชั่วโมงก็แห้งแล้วจ้ะ นี้ดอก rose purple rose ไปจ้ะ <laughs> rose ไป เรียกยากกำลังจะออกจ้ะเพื่อนๆ ต้นหอมก็งามๆ ต้นกล้วยก็กำลังจะแตกใบจ้ะ ต้น lollipop ที่ตัดไว้ก็ส่งความสวย ใบด่างสุดยอด และเขากำลังจะออกดอกจ้ะเพื่อนๆ <coughs> เดี๋ยวถ้าดอกเขาบานแล้วจะเอามาให้ชมอีกทีนะจ๊ะ อ๋อ นี่ก็กำลังจะบานจ้ะเพื่อนๆ ดอก lollipop ด่าง เดี๋ยวถ้าเขาบานหมดแล้ว เดี๋ยวเอามาให้ชมจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ถั่วก็มีจ้ะ ถั่วก็มี อันนี้ผักกุ้ยช่าย ส้มตัดไปทำขนมกุ้ยช่ายบ้างแล้วจ้ะ แล้วก็มีเหลือมั่ง แล้วนี่ก็ sweet pea นะจ๊ะ sweet pea กำลังออกดอกจ้ะ <coughs> sweet pea เขาคล้ายๆ ยอดของเขาคล้ายๆ ต้นตั๊กแตน หญ้าตั๊กแตนที่เห็นเพื่อนๆ คนไทยที่มาอยู่ยุโรปเก็บไปกินกันจ้า อันนี้ sweet pea นะจ๊ะ เป็นดอก ส้มซื้อมาปลูกจ้า มีดอกหลายๆ สี ดอกเขามีกลิ่นหอมมาก กำลัง อันนี้ดอกแรกของปีจ้ะ กำลังออก ส้มก็ซื้อมารวมกันหลายๆ สีจ้ะ ที่มีไม่เยอะก็เลยต้องปลูกไว้ในพุ่มแบบนี้ อันนี้ถั่ว runner bean นะจ๊ะเขาเรียก นี่จ้ะ เสียดายกล้องอันนี้มันภาพกระโดดจ้ะเพื่อนเพื่อนๆ อันนี้ต้นกล้วย ต้นกล้วยก็คาดว่าจะได้ห่อข้าวต้มอยู่จ้ะปีนี้ ห่อข้าวต้มอยู่ ได้ห่อข้าวต้ม รั้วก็ถึงเวลาจะตัดแล้วละจ้ะ เดี๋ยวพี่รอนมาจัดการตัด ส่วนต้นเจ้าแฮปปี้สนทรีนี้ ลอลิพอปอันนี้ ก็ใกล้จะถึงเวลาที่ส้ม จะ โกนหนวดโกนเคราตัดขนจมูกตัดขนตา ของเขาแล้วเราจะตัดผมด้วย ดูสิจ้าหน้าเกือบหายไปละ <coughs> เสียงก็แหบสักหน่อยขอโทษนะจ๊ะ ช่วงนี้ เสียงก็แหบ <laughs> กล้องก็ กระโดด จับภาพ แต่ก็อยากถ่ายทำลงคลิปจ้า เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมและได้เห็นว่า ชีวิตของคนไทยคนหนึ่งอยู่อังกฤษเป็นยังไงมั่ง ก็แบบนี้ละจ้ะสวนน้อยกลอยใจถึงจะสวนเล็กที่ไม่เยอะแต่เราก็ภูมิใจ และมีความสุขที่ได้ ปลูกเขาจ้ะแบบธรรมชาติไว้ชื่นชม ถึงจะมีที่น้อยเราก็มีความสุขแต่พอตัว ก็เหมือนที่ว่าผึ้งน้อย ทำรังแต่พอตัวนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆ ส่วนปลานั้นก็ ยุ่งๆผสมพันธุ์จ้ะ บางทีก็น่าสงสารเขาจ้ะ เพราะว่าตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้ บางครั้งถูกรุม บางตัวก็ไม่รอดจ้ะก็สงสารเขาอยู่ แต่ทำไงได้มันเป็นชีวิตธรรมชาติจ้ะเพื่อนๆส้มเคยแยกแม่ตัวแม่ออกไปจ้ะเพราะว่าสงสารเห็นเขา ถูกไล่ มากเกินไปส้มแยกออกไปไปอยู่ ในบ่อใน เอาในกระถางนะจ๊ะ ในบ่อ คนเดียวตัวเดียว ไม่นานเขาก็เสียชีวิตจ้ะส้มก็เลยไม่ทำอีก น่าสงสารมากก็เลยต้องปล่อยจ้ะ ปล่อยไปทำตามธรรมชาติ ของสัตว์โลก ตัวของเขาสีดำมองไม่ค่อยเห็นจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ปลาเจ้าสระ ซื้อตอนที่ส้มซื้อมามีสองตัวจ้ะ ตัวใหญ่ๆนี่ ตัวเท่าหัวนิ้วโป้งนี่แหละจ้ะ ทีนี้10กว่าปีแล้วเขาก็โต อีกตัวหนึ่งหมาป่า หมาป่าคาบไปกินจ้ะ น่าสงสารก็เหลือไว้แต่เกล็ดของเขา ก็เลยเหลืออยู่ตัวเดียว สาหร่ายก็เริ่มเยอะแล้วจ้ะในสระเดี๋ยวคงจะต้องตักออก คงจะต้องตักออกจ้ะ อันนี้ดอกกุหลาบเขาเกิดอยู่ที่นี่ตอนที่เราย้ายมาอยู่เมื่อ20กว่าปีที่แล้วนะจ๊ะ แล้วก็สวยมากออกพุ่มสีชมพูดอกสีชมพูจ้ะ ดอกสีชมพู กำลังจะออกดอกก็มีจ้ะ อันนี้แหละจ้ะที่ว่าซื้อมา25ปอนด์ ไม่สบายมากๆเลยจ้ะ อันนี้ต้นไฮเจงเจีย กำลังจะออกดอกจ้ะ อันนี้ดอกแรกนะจ๊ะเพื่อนๆ ยังไม่บานเท่าไหร่เลยจ้ะ แล้วนี่ก็ดอกฮันนี่ซักกูนะจ๊ะ ดอกฮันนี่ซักกูหอมมากๆเลยจ้ะ เห็นเพื่อนๆบอกว่าเอาใบ เอาดอกแห้งของเขาดอกแบบนี้แหละจะเก็บดอกแบบนี้ไปตากแห้ง แล้วก็ไปทำน้ำชา แต่ส้มไม่เคยทำจ้ะ นี่ก็ <coughs> ดอกกระเทียมป่าสีเหลืองนะจ๊ะเพื่อนๆ ปีนี้ไม่ค่อยออกดอกเท่าไหร่จ้ะ ส้มก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ยังชอบสีของเขาอยู่จ้ะ ดอกกระเทียม ป่าสีเหลืองจ้ะเพื่อนๆ ส่วนเจ้าชายกบของส้มนั้นก็ อยู่ในพุ่มไม้อย่างสวยงามเลยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ปีที่แล้วส้มฝ่าฟันไป จูบเจ้าชายกบด้วยแหละจ้ะเพื่อนๆ สุดยอด <laughs> นี่แหละจ้ะต้นเจ้าแฮปปี้สุนทรีต้อง โกนหนวดโกนเคราแล้วก็ ตัดขนตา ตัดขนจมูก ของเขาจ้ะ ดูสิมองไม่แทบจะมองไม่เห็นหน้าแล้ว แล้วก็ตัดผมให้เขาด้วยจ้ะ เดี๋ยวส้มจะมีคลิป ตัดผมตัด ขนตาเขาให้เพื่อนๆชมนะจ๊ะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆมาช่วยด้วยจ้า ดอกบัวเก่าแก่ <coughs> 60 กว่าปีก็กำลังจะบานจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ สุดยอดเลยจ้ะ ดอกไม้ชนิดนี้ส้มที่เป็นพุ่ม สีเขียวๆแล้วมีดอกสีชมพูนี้ ส้มไปเห็นที่โดเวอร์สีขาวจ้ะ White Cliff โดเวอร์จะเห็นต้นหนึ่งส้มก็เลยถอนมาปลูก ดูสิจ้าเขาขยายพันธุ์เยอะแยะเลย ขยายพันธุ์เยอะแยะมาก แล้วนี่ก็ ราสเบอร์รี่นะจ๊ะราสเบอร์รี่ ก็กำลังจะมีลูกให้ได้เก็บกินจ้า ส้มก็กินไปบ้างแล้วละจ้ะ 2-3 ลูก ส่วนนี้ก็แตงไทยจ้ะ ปลูกแตงไทยเอาไว้ เอาพันธุ์เองจ้ะ พันธุ์เอง สุดท้ายนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าที่ติดตามส้มนะจ๊ะ และขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มจ้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีนะจ้า บ๊ายบายจ้า